ในศตวรรษที่ 19 โลกกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ตะวันตกกำลังรุ่งเรืองด้วยอุตสาหกรรม การค้า และอำนาจทางทหาร ในขณะที่จีน จักรวรรดิอันยิ่งใหญ่ ซึ่งเคยเชื่อว่าตนเองเป็นศูนย์กลางของโลกกำลังหลับไหลอยู่ในความมั่นใจอันเก่าแก่ และการหลับไหลนั่นเอง คือจุดเริ่มต้นของยุคมืด ที่โลกทั้งใบจะจดจำไปอีกนาน ประเทศจีนในยุคนั้นอยู่ภายใต้ราชวงศ์ชิง จักรพรรดิเต้ากวง ปกครองอย่างเข้มงวด ชาวจีนเชื่อมั่นในวัฒนธรรมและความยิ่งใหญ่ของตน ประเทศถูกปิด ไม่เปิดค้าขายกับต่างชาติ ยกเว้นเพียงที่เดียว คือเมืองกวางโจว ที่ซึ่งพ่อค้าชาวตะวันตก โดยเฉพาะจากอังกฤษ ต้องต่อแถวเข้ามาเพื่อแลกสินค้าจีนล้ำค่า ชา ผ้าไหม เครื่องถ้วย และสมุนไพรหายาก แต่ในทางกลับกัน จีนกลับไม่ต้องการสินค้าของอังกฤษเลย เงินทองจากยุโรปไหลออกไปทางเดียว คือเข้าสู่แผ่นดินมังกร และนั่นคือสิ่งที่อังกฤษยอมไม่ได้ อังกฤษต้องหาวิธีดึงเงินกลับ พวกเขาจึงเริ่มมองหาสินค้าบางอย่างที่ชาวจีนติดจนเลิกไม่ได้ และสิ่งนั้นคือ ฝิ่น ฝิ่นจากอินเดียซึ่งอยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษในขณะนั้น ถูกส่งเข้าจีนอย่างลับๆ ผ่านพ่อค้าชาวตะวันตก และพ่อค้าจีนใต้ดิน เริ่มแรก ฝิ่นถูกมองเป็นยารักษาโรค ใช้สูบเพื่อบรรเทาความเจ็บปวด แต่ไม่นานนัก มันก็กลายเป็นสิ่งเสพติดที่ทำลายชีวิตคนนับล้าน เมืองท่าของจีนเต็มไปด้วยฝิ่น ชายหนุ่ม ทหาร ขุนนาง และแม้แต่ข้าราชการ ต่างพากันตกอยู่ในห้วงหมอกแห่งฝิ่น คนทำงานไม่ทำงาน ทหารไม่มีแรงรบ เศรษฐกิจทรุด เงินตราเงินไหลออกจากประเทศเพื่อซื้อฝิ่น และจีนเริ่มอ่อนแอลงเรื่อยๆ ในปีคศ 1839 จักรพรรดิเต้ากวงตระหนักว่าประเทศกำลังจะพัง เขาจึงส่งเจ้าหน้าที่ผู้ซื่อสัตย์และแข็งกร้าว ชื่อหลินเจอสุยไปที่กวางโจว เพื่อกวาดล้างฝิ่นให้หมดจากแผ่นดินจีน หลินเจอซุยทำในสิ่งที่โลกต้องจดจำ เขายึดฝิ่นกว่า 20,000 หีบจากพ่อค้าตะวันตก แล้วสั่งทำลายทั้งหมด โดยเทลงน้ำที่หูเหมิน ภาพของฝิ่นไหลลงน้ำกลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อต้านจักรวรรดินิยม แต่ในสายตาของอังกฤษ มันคือการทำลายทรัพย์สินของชาติ และนั่นคือชนวนของสงครามฝิ่นครั้งที่หนึ่ง ปีคศ 1840 กองเรืออังกฤษกว่า 40 ลำ พร้อมปืนใหญ่และทหารนับพัน บุกเข้าใช้ฝั่งจีน กองทัพชิงซึ่งยังใช้ดาบ หอก และเรือไม้ ไม่สามารถต้านทานอาวุธสมัยใหม่ได้เลย เมืองท่าถูกยึด เมืองชายฝั่งล่มเป็นโดมิโน อังกฤษเดินหน้าขึ้นเหนือจนถึงเซี่ยงไฮ้ สุดท้ายจีนต้องยอมแพ้และลงนามในสนธิสัญญานางกิ่ง ซึ่งถือเป็นสนธิสัญญาไม่เป็นธรรมฉบับแรกในประวัติศาสตร์จีน ข้อตกลงนั้นทำให้จีนต้องเปิดเมืองท่าหลายแห่งให้ตะวันตกเข้ามาค้า ต้องจ่ายค่าปรับมหาศาล และที่สำคัญที่สุด คือต้องยกเกาะฮ่องกงให้แก่อังกฤษ สงครามจบลง แต่ความอัปยศเพิ่งเริ่มต้น ฝิ่นยังคงไหลเข้าประเทศมากกว่าเดิม ความพยายามของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นในการห้ามปรามกลายเป็นเรื่องไร้ผล คนติดฝิ่นเพิ่มขึ้น เงินตราลดลง และขุนนางหลายคนเริ่มขายผลประโยชน์ของชาติให้ต่างชาติ ไม่นานหลังจากนั้น เกิดสงครามฝิ่นครั้งที่สองขึ้นในปีคศ 1556 คราวนี้ไม่ใช่แค่อังกฤษเท่านั้น แต่มีฝรั่งเศสเข้าร่วมด้วย พวกเขาอ้างเหตุผลเรื่องสิทธิทางการค้า แต่แท้จริงแล้วคือความต้องการเปิดจีนให้หมดเพื่อผลประโยชน์ของตะวันตก กองทัพพันธมิตรบุกปักกิ่ง พระราชวังหยวนหมิงหยวน สัญลักษณ์ของความรุ่งเรืองทางศิลปะวัฒนธรรมของจีน ถูกปล้น เผา และทำลายจนเหลือเพียงซากเถ้าถ่าน ของล้ำค่าหลายพันชิ้นถูกขนออกไปยังยุโรป ความอัปยศครั้งนี้ฝังลึกในจิตใจของชาวจีนจนถึงทุกวันนี้ หลังสงครามฝิ่นครั้งที่สอง จีนต้องลงนามในสนธิสัญญาใหม่ ที่ยอมให้ต่างชาติเข้ามาเผยแผ่ศาสนา ค้าขายได้อย่างเสรี และแม้แต่ฝิ่นก็ถูกทำให้ถูกกฎหมายไป จีนสูญเสียทั้งอธิปไตย ศักดิ์ศรี และเศรษฐกิจ มันคือจุดเริ่มต้นของที่ชาวจีนเรียกว่า ศตวรรษแห่งความอัปยศ คนจีนเริ่มตื่นรู้ เริ่มตั้งคำถามว่าทำไมประเทศอันยิ่งใหญ่จึงล่มสลาย นักคิด นักปฏิรูป และปัญญาชนรุ่นใหม่ เริ่มเคลื่อนไหว จากนั้นแนวคิดฟื้นฟูชาติก็เริ่มเบ่งบานในปลายศตวรรษที่ 19 และค่อยๆ จุดประกายไปสู่การปฏิวัติซินไฮที่โค่นล้มราชวงศ์ชิงในเวลาต่อมา สงครามฝิ่นจึงไม่ใช่แค่สงครามทางทหาร แต่มันคือสงครามของความคิด สงครามของอำนาจ และสงครามที่สอนให้โลกเข้าใจว่า เมื่อชาติหนึ่งหลับใหล อีกชาติหนึ่งก็จะเข้ามาปลุกมันด้วยปืนใหญ่ แม้เวลาจะผ่านมากว่า100 ปี แต่แผลจากสงครามฝิ่นยังคงอยู่ในความทรงจำของชาวจีน มันคือบทเรียนแห่งการสูญเสียที่เตือนให้รู้ว่า อารยธรรมใดที่ไม่ปรับตัว ย่อมถูกโลกกลืนกินในที่สุด หากชอบเรื่องราวแบบนี้ ฝากกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า